เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับ สวัสดี FC สวัสดีเพื่อนๆหรือว่าท่านที่มีโอกาสเข้ามาชมช่องครูโด่ง Coin ครั้งแรก ก่อนอื่นยังไงก็ต้องขอขอบพระคุณอย่างสูงนะครับเข้ามาทักทายเข้ามาพูดคุยกัน คลิปนี้ EP นี้นะครับต้องใช้คำว่ากำลังเป็นกระแส กำลังเป็นที่นิยมในหมู่ของนักสะสม ไม่ใช่นักสะสมอย่างเดียวนะครับคนที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าก็ตามหาเหรียญ แบบนี้ประเภทนี้กันเยอะนะครับ คลิปนี้ EP นี้ครูโด่งอยากจะบอกนะครับ โดยเฉพาะคนที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าตามตลาดนัดหลายคนไม่ทราบนะครับว่าเหรียญที่อยู่ในมือนั้นบางทีมีมูลค่าหลักร้อยก็มีหลักพันก็มีหลักหมื่นก็มี คลิปนี้ EP นี้นะครับครูโด่งจะมาพูดถึง เหรียญ2 บาทสีทองของในหลวงรัชกาลที่9นะครับต้องบอกว่าเหรียญ2 บาทสีทองในหลวงรัชกาลที่9ปีนี้พ.ศ.นี้กำลังเป็นที่ นิยม ในหมู่นักสะสมแบบสุดๆเลยก็ว่าได้ เดี๋ยวลองเข้ามาดูข้อมูลกันนะครับแล้วถ้าเกิดใครมีนะครูโด่งก็พูดได้เต็มปากถ้าหาที่ขายที่ไหนไม่ได้ ก็ทักทายครูโด่งเข้ามานะครับ สำหรับเหรียญ2 บาทสีทองในหลวงรัชกาลที่9นะครับจะถูกผลิตมาตั้งแต่ปี 2551 จนถึง 2560 นะครับ2 บาทสีทองนะ เนี่ยผลิตมาตั้งแต่ปี 51 จนถึงปี 60 แต่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆครับ มีการค้นพบค้นเจอ เหรียญ2 บาทสีทอง ในกลุ่มนักสะสมนะครับปีพ.ศ.นี้ลองดูให้ดีนะครับนั่นก็คือปีพุทธศักราช 2549 นี่ครับผม 49 นะครับ โดยปกติแล้วขออนุญาตนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยเหรียญ2บาทเนี่ยอันนี้ เหรียญ2บาทสีเงินนะครับ ปี 49 เนี่ยจะต้องเป็นสีเงินถูกไหมนี่ครับผม แต่มีการค้นพบค้นเจอเหรียญ2บาท สีทองปี 2549 นี่ครับผม ครูโด่งบอกได้เลย น่าจะเป็นเหรียญทดลองนะครับ ทดลองบล็อก ก็คือทดลองออกมาแล้วความคมชัดของบล็อกเป็นไงเพื่อปรับหรือว่า adjust หรือว่า set up ปรับความคมชัดนะครับ น่าจะเป็นเหรียญทดลองแล้วก็หลุดรอดออกมา ใครมีเหรียญ2บาทสีทองเยอะๆนะครับ เช็คดูนะครับ ถ้าเกิดด้านหลังเป็นปีพุทธศักราช 2549 ราคาสูงถึง 10,000 บาทเลย นี่ครับผมวันนี้มีสั้นๆ แต่เพียงเท่านี้นะครับ โดยเฉพาะคนที่เป็นพ่อค้าแม่ค้า เหรียญแบบนี้มีอยู่จริงนะครับ แล้วก็ออกมาจริง แต่ว่าอาจจะออกมาน้อย เราก็ต้องสังเกตดูเอานะครับ การเปิดใจ รับทราบถึงแม้เราไม่มีเราก็ได้เป็นความรู้ แต่ถ้าเกิดวันหนึ่งเหรียญมาอยู่ในมือเรา แล้วเราไม่ทราบ เราทอนเข้าไปนี่2บาทก็คือ2บาทเลยนะ แต่ถ้าเกิดเรารู้ก่อน เนี่ยแบบเนี้ยเป็นโอกาสของเราคลิปนี้ EP นี้มีสั้นๆแต่เพียงเท่านี้นะครับ ตอนนี้เหรียญผลิตผิดเนื้อกำลังเป็นที่ต้องการของ ในหมู่นักสะสมอย่างมากเลยด้วยความรักและปรารถนาดีจากครูโด่งสำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขสวัสดีขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
I want nobody but you. I want nobody but you. I want nobody but you. I want nobody but you.